สวัสดีครับนักเรียนทุกคนครับ วันนี้อยู่กับวิชาประวัติศาสตร์นะครับชั้นมัธยมศึกษาปีที่6นะครับเราจะมาพูดถึงเรื่องของราชอาณาจักรกัมพูชากัน กับคุณครูพิวัตรนะครับ กัมพูชากัมพูเดียนะครับกัมพูชานี่มีพื้นที่ติดกับ ไทยลาวเวียดนามแล้วก็อ่าวไทยของเรานั่นเองนะครับมีพื้นที่ 181,035 ตารางกิโลเมตรอันนี้โดยประมาณเนาะ นะครับเมืองหลวงคือกรุงพนมเปญประชากรทั้งหมดประมาณ15ล้านคน ร้อยละ90 ร้อยละ94เนี่ยเป็นคน กัมพูชาร้อยละ4เป็นคนเวียดนาม ร้อยละ2ก็จะแบ่งเป็นชนเผ่าอื่นๆนะครับ ร้อยละ95นับถือศาสนาพุทธนะครับศาสนาที่มีในประเทศ กัมพูชาก็จะมีศาสนาพุทธอิสลามแล้วก็คริสต์และพราหมณ์ฮินดูนะครับตามลำดับ ภาษาราชการเนี่ยก็คือภาษากัมพูชาโอ้จะเยอะมากเลยนะครับเพราะว่า ประเทศกัมพูชาค่อนข้างจะมีหลายเชื้อชาตินะครับภาษาราชการก็คือกัมพูชาภาษาอังกฤษภาษาฝรั่งเศสภาษาเวียดนามภาษาไทยและภาษาจีนถ้าเจอในโจทย์ให้ตอบว่าภาษากัมพูชาและภาษาอื่นๆก็แล้วกันนะครับ ระบบการปกครองก็เป็นระบบประชาธิปไตยซึ่งมีมหากษัตริย์พระมหากษัตริย์เป็นประมุขนะครับ สมเด็จพระบรมนาถมโรนม ดมศรีหมุนีนะครับนายกรัฐมนตรีก็สมเด็จ อัครเสนาบดีฮุนเซน เด ฮุนเซนนะครับ ประมาณนี้ นะครับ สำหรับธงชาติก็มีความหมายอันหนึ่งก็คือวัดเนี่ย ก็จะเป็นแปลว่าสันติภาพและศาสนาสีแดงคือชาติส่วนสีน้ำเงินคือพระมหากษัตริย์ วันชาติคือวันที่9พฤศจิกายนดอกไม้ประจำชาติของเขาก็คือดอกลำดวน นะครับ เงินที่เขาใช้ก็คือเงินเรียวนะครับ1บาทเรียว1บาทเราเนี่ยเท่ากับ110เรียวนะครับ สินค้าส่งออกของเขาก็จะมีพวกสินทอนะครับสัตว์น้ำประมง นะครับแล้วก็ยางพาราข้าวนะครับ พวก ผลิตรองเท้าต่างๆเครื่องนุ่งห่มนะครับส่วนสินค้านำเข้าก็จะมีพวกเครื่องจักร นะครับเครื่องจักรขนาดใหญ่ นะครับเครื่องรถยนต์อย่างเงี้ยครับเครื่องไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์นะครับแล้วก็น้ำมัน นะครับ สถานที่ท่องเที่ยวนะครับก็จะมีปราสาทนครวัดนครธมซึ่งมีความเป็นมายาวนานมากในช่วงหลาย เขาเรียกว่าอะไรอ่ะในช่วง รุ่งเรืองของ พม่าไอ้กัมพูชาสมัยก่อนอาณาจักรกัมพูชา รุ่งเรืองมากนะครับ ก็จะมีการสร้างวัตถุเกี่ยวกับ ศาสนาที่นับถือแต่ก่อนก็เป็นพราหมณ์ฮินดูเนาะ ก็จะมีการสร้างวัด ขึ้นมาเป็นลักษณะอย่างเงี้ยฮะนครวัดนครธมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งในบทต่อไปก็อาจจะได้เรียนลงลึกไปอีกว่านครวัดนครธมเนี่ย มีเรื่องราวอย่างไรนะครับ สำหรับวันนี้ครูจบเนื้อหาของประวัติศาสตร์เพียงเท่านี้นะครับ ให้เราไปต่อคำถามใน Google Form ที่ครูจะส่งให้ในกลุ่มนะครับสำหรับป.6 วันนี้ ขอบคุณครับ